เมื่อไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพล้ำบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันพนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ ภาพถ่ายลายเซ็นละผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังมาอ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีดเผาไฟ เก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณแล้วก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ก็มอบด้วยใจ
งานบวชของ พ่อนาคชื่อชลันวิทย์นะครับชลันวิทย์กลิ่นสุคน
สวัสดีค่ะ
หรือชื่อเล่นโฟลกครับ ดูคนที่มาแห่กันเยอะแยะสวยงามแต่ละคนสวยงามเลยนะครับ แต่ละคนเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนาะ อายุ18ได้ไหม
ค่ะเป็นเอง
มีแต่วัยรุ่นน่ารักทุกคนเลยดู
ระวังรถนะครับ
สีฟ้านะครับตอนนี้สีฟ้า
ดูระยะด้วยดูระยะด้วย
สีม่วงแล้วสีม่วงแล้วอายุน้อยๆทั้งนั้นเลยเนอะ ทีมงานวัยรุ่นใช่ไหมเนี่ย โอ้เด็กๆน่ารักมากเลยดูเด็กๆยิ้มหน่อยหนู โอ้ยน่ารักจัง และนี่โอ้โหอันนี้สวย อันนี้สวยมากเลยโอ้โห
เดี๋ยวรอหน้าไปก่อน รอหน้าของลูก
อันนี้ก็เพื่อนๆฝูงๆนะครับ ของชอเครน
ไอ้เนี่ยสรุปไม่ได้อยู่
นะครับพ่อนาคมาแล้วนาคชลันวิช มาแล้ว เฮียโสนี่ครับ รองนายกที่ดี
เพราะว่าตอนเนี้ยมัน
ยอดเลยนะครับแต่ละคน นี่พ่อนาคนะครับพ่อนาค แจ๋วจริงๆเลยดู เพื่อนเพื่อนฝูงมากันเยอะเลยนะครับ งานยิ่งใหญ่นะครับ ตรงนี้คือบริเวณบ้านห้วยกรุ ตำบลบางพระอำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรี เต้นกันใหญ่เลยนะครับ มันเขาล่ะ
ตำรวจมา
กะว่าละมันวันไหนจะเข้าเรื่องไปโหรักทันที ไว้ก่อนแล้วก่อนเราละมาละพอละโชคดี อ้าว ก็ได้แรงว่าถึงวันแต่งแล้วค่อยมาเอาอีกที
มางานบุญมีแต่หน้าตายิ้มแย้มทั้งนั้นเลยนะครับ
สามชายยาวไปแล้วกันนะกับพวกเรานะรถแห่ทีมศรีราชาบายดีเจต่อก็จีบเด้อ
ทำดนตรีหน่อยก็ร้องนะ
เออ
มาแล้วสาวๆสวย
อย่าไปช่วงนี้ต่อไปแล้วกัน
เอาประกาศช่วงนี้นะคะ นางรำใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห แม่เขาซ้อมเอวมาตั้งแต่เดือนไหนนะสุดยอดเลย แล้วเขาก็ไม่ถอยเลยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ดูสิครับมีแต่สาวๆเลยนะครับดู
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมาไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ
ตรงนี้มีป้ายสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่พักศูนย์ฝึกอบรมสวนสัตว์เขาเขียว บริเวณนี้เรียกว่าบ้านห้วยกรุนะครับ อยู่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาและมาดูขบวนแห่นะครับขบวนแห่ นี่กำลังมานะครับตอนนี้ ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับวิวแถวนี้สวยมากเลย
เชื่อได้ต้องขายที เมื่อไรละมันจะตายสักที
เห็นไหมครับโอ้แขกเรือมากันสนุกสนานทีเดียว
แกงานละลายอยากเลิกสาธุขอให้เลิกบังเอิญลม เหนื่อยใจจะคุยกับใครแล้วก็หึง ถึงที่สุดหัวปวด
ญาติญาติเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงแขกทั้งหลาย ก็มาร่วมงานแห่ในวันนี้นะครับ
อย่าไปที่ร่วมกันอนุโมทนาบุญแห่นาค
ตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวมี ปั๊ม สริญญาของใครไม่รู้
คิดแล้วเสียงเชียร์ได้ต้อง
เล่นกันใหญ่เลยนะครับสนุกสนานทีเดียวเลย
ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่งโอนเราพูดถึงเมีย
เอาไปใกล้ๆเสียงดังมากเลยนะครับดู
ยังทำหน้าบึ้ง แกง่ายละตายอยากเหลือเกินสาธุขอให้เดินบังเอิญลมตึง ที่เหนื่อยใจจะคุยกับใครแล้วก็หึง ถึงที่สุดหัวปวดหมดแล้วเนี่ยวันดีคืนดีจะมี
เต้นกันใหญ่เลยดู เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
เอาใจสาวๆด้านหน้าด้วยกันแล้วกันนะ
นี่นะครับวัดบ้านห้วยกรุนะครับที่ พ่อนาคชรัลวิทย์จะมาบวชณที่นี้นะครับและดู แต่ละคนแต่งตัวสวยๆกำลังเข้ามาแล้วนะครับโอ้โห กำลังเข้ามาแล้ว ดูเห็นไหมครับ เลี้ยวแล้วครับมาบ้านวัดบ้านห้วยกรุ เดี๋ยวเข้าไปชมบริเวณข้างในนะครับมีแขกเรือรอกันเต็มเลยนะครับ โอ้เต้นเลยเต้น เอาเต็มที่เลยเต็มที่ โอ้โห ท่าทางเต้นยังกับอายุ16ใช่ไหม เนาะโอเคกำลังมานะครับ ขบวนกำลังมาแล้วนู่นนู่นนู่น แห่ถึงวัดแล้วนะครับมโหรีหยุดแล้วตอนนี้ จะมีอะไรต่อไม่รู้นะครับนี่ อันนี้ พ่อของชอเครนนะครับรถเครนที่ยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออก คนเสื้อขาวนะครับ ชอเครนเจ้าของชอเครนหรือเสียโกนะครับ เป็นรองนายกเทศมนตรี นี่นะครับคนท่านนี้คือ พ่อของพ่อนาคนะครับชื่อ ณัฎฐาพงศ์กลิ่นสุคนนะครับ เป็นรองนายกอบต.ที่นี่นะครับดู แขกเรือมากันเต็มเลยนะครับดู คนเคนก็มานะครับนี่ อันนี้ธนกิจ อันนี้ธนกิจครับ อันนี้กุ้งนางกุ้งนาง กุ้งนางนะครับ
อันนี้วิดีโอ
กุ้งนางเครนอะไร เครนอะไร เครนบริษัทอะไร
KTK
บางทีจำชื่อยาก นี่ครับคนสีฟ้านี่เป็น แม่ของนาคนะครับ นี่ท่านรองนายก อบต.นะครับ น่าปลาบปลื้มนะครับวันนี้ พ่อนาคได้ ทดแทนคุณ บิดามารดา ก็ได้ ขึ้นเขาเรียกว่า เกาะชายผ้าเหลืองของลูกนะครับถือว่าลูกนี้ มีความกตัญญูกตเวทีเพราะลูกจะบวชอยู่ในร่มกาสาวพัสนะครับ เห็นไหมครับคุณแม่ของเขานะครับ แล้วดูนะครับพ่อนาคชลันวิทย์นะครับ เห็นไหมครับอยู่ข้างบนเลยนะครับโอ้โห ผมดึงภาพเข้ามา ดูสักก่อนว่าคนเยอะแค่ไหน นี่เพื่อนเพื่อนฝูงๆนะครับ นี่บริเวณวัดนะครับดู มาดูนะครับงานบวชของชลันวิทย์นะครับลูกของ ณัฐาพงศ์กลิ่นสุคน รองนายกอบต.บางพระนะครับ จะขึ้น ไปในกระเช้าเครน อันนี้นะครับเพื่อโปรย สิ่งดีๆโปรยเงินโปรยอะไรต่างๆแบงค์ร้อยเยอะเลยนะครับ งานใหญ่นะครับโอ้โหดูงาน เห็นไหมครับ ใช้ผ้าปูกระเช้าอย่างสวยงามเลยทีเดียว ลงทุนสูงนะครับคนเอากำไรก็อย่างนี้ คนดังก็แบบนี้นะครับ แล้วดูคนเยอะแยะเลยนะครับดู เห็นไหมคนเยอะมากเลยเห็นไหมครับ คนก็มาแสดงความยินดี แสดงความปลาบปลื้มใจนะครับ
นะตอนนี้เจ้านาควันทาเสมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาบวชนะครับ เอานะครับไม่ใช่ รวมกัน
เดี๋ยวเจ้านาคขึ้นเครนนะกระเช้านะครับ เพื่อจะโปรยทานนะครับ นะสักครู่เดียวนะครับ ทุกท่าน
คนเยอะมากเลยนะครับดู
อำนวยความสะดวกเปิดทางให้เจ้านาคเปิดทางให้คณะเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ของเจ้านาคด้วยนะครับ
ไปแล้
โอ้
ว
ยโอ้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 ย
โปรยแล้วโปรยแล้ว